ออเดอร์2ของวันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดขึ้นหลังแท่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้าน เป็นกรอบ sideway นะครับ เป็นกรอบ sideway แท่งต่อไปจะเป็นแท่ง The Final ครับน้องครับ พี่อัยจะกดในออเดอร์ sell แน่ๆนะครับ หลังแท่งนี้นะครับ ออเดอร์2ของวันครับ ออเดอร์แรกพี่อัยลงเป็นภาพนิ่งไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ กดที่ 50 เหรียญเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตที่เริ่มต้นที่ 300 เหรียญนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตั้งหลักที่ ไม้ละ 50 เหรียญไปก่อนนะครับทำกำไรขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยบริหารกำไร รอขึ้นไปนิดนึงนะฮะ บริเวณแนวที่พี่อัยตีไว้นะครับ โอเคเนี่ยกดเข้าออเดอร์ไปในแท่ง The Final ครับน้องครับ กรอบ sideway ชัดเจนนะครับ มันต้องกดนะฮะออเดอร์นี้ ดู indicator นะครับ สังเกต RSI นะครับ วิ่งอยู่ในกรอบ 30-70 นะครับ สวยงามครับน้องครับ ไม่น่ามีปัญหานะฮะออเดอร์ที่ 2 ของวัน น่าจะ win ไปนะครับ เริ่มต้นได้ดีนะครับ 2 ไม้ก็ 80 กว่าเหรียญนะครับ 2,000 กว่าบาทนะฮะก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่นะฮะ ออเดอร์แรก win ไปนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์2ก็ win ตามไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม